สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง แจ้งแล้วแจ้งแล้ว ในที่สุดก็เช้าสำเร็จไปด้วยดีอีกหนึ่งวัน เห็นคลิปคนนอนอ้าปากเซเวด้วยแหละ อ้าปากก็วอก็วออยู่
ต่อไปจะใส่แมสนอนแล้ว
เหรอ
จะใส่ชุดไหนก็ลืมหมดเลย
โอ้คือแหล่แต่ละหอย แจ้งแล้วมันคือแหล่ไปแหล่ๆบ่งบอกเลยว่าศรีสะเกษของแท้ ของจริง
ไอ้จะว่าไม่ได้คืนใจแล้วแต่ว่าคุณจะเก็บของก่อนเนาะ
สวยโอ้ยขาวปะคัก
ว่าได้ได้มันแหละ
ขาวขาว
เล่นตะเลี้ยวบ่ แล้วเล่นเลี้ยวบ่
ไม่หยัง
แล้วจมมันเฮ็ดงานนำเด็กน้อยเล่นแต่เลี้ยวว่าซั่นว่า
<laughs> ยังหน่อยไทยตะเลี้ยวติ
โอ้ยเล่นเกม
เออ โอ้
รอเอาแล้วกัน5 ตี 4ถ้าฝนตกก็คืออวสานนะฮะ
ได้ออกฉากอยู่เมื่อไรก็ได้ฉากก็ได้ออกอยู่เพิ่นก็ได้ออกอยู่
บายครับพี่น้อง เอาไปอย่าง
ฮะเจมบอลออกไปไล่คน
ตีวันเพลงอันนั้นไหมอัน จากอารยธรรมกศิลาไหมเพลงมาดวงเข้าไหม ฟังดี
เจมบอลก็ได้ออกอยู่ครับพี่น้องพระเอกเจมบอลเพิ่นก็ออกแล้วก็เขาก็เตยล่าพอดีนะคะ
อย่างแล้วผมกินหมู
ก็ออกความเตยล่าเนาะ
แม่ครับ
โอเค
แม่ครับถ้ามาบ่ทันออนไลน์ก็ได้เด้อครับ
ขาวอยู่ดอก
เด้อ
โอ้ยบ่ต้องมาดอกแม่
ร้องเพลงแรกก็เร็วร้องเพลงสองก็เร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยบ่ต้องมาดอกแม่บ่ต้องมา
โอ้ร้องเพลงสองเตยล่าเด้อแม่ครับ
บ่ ต้องมาแม่บ่ต้องมาคันสิมาหาเพิ่นบ่ต้องมาดอกแม่
มาครับแม่มาหาหลายอยู่หลังหันกันเลยเด้อครับ
ตื่นขึ้นมาก็เสียงไหลคือเก่าล่ะแม่เอ้ยบ่ต้องมาดอกไหลไหลไหล
เฮ้ยบ่ไหลเด้อ บ่ไหลเศร้าไหลแล้ว
ว่าแม่น้ำตก
บ่ไหลแล้วครับ
ครับบ่ไหลก็บ่ไหลขันเอาบ่ไหลก็บ่ไหลมาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อลำแล้วแล้วเพิ่นก็สิเดินทาง
ครับผม ไปแล้ว อันนี้คือเต้นบอลนะครับ สีเหลืองนะครับเก็บเต้นบอลนะครับพี่น้อง
ครับเขียนไว้อยู่หรอกว่าเจมบอล
อุ้ยพี่แจงพูดซิปให้หนูหน่อย
ไม่จะไปดูนี่จะไปดูนี่ก่อนนี่เห็นไหมเจมยีนี่เห็นไหมเห็นบอพี่น้องว้ายขี้ตมหน้าแดกดากมือย่านแต่คนโมโหจักมึงเนี่ยมึงเนี่ย
ไปดูอะไร พี่แจ็คกี้ไหม
มึงเนี่ย เจมยีพะนะเจมยีเจมยีเพิ่นว่า
พูดที่ว่าเนี่ย แต่เกี่ยวกับไอ้
เพิ่นย่านคนโมโหจัก
พี่แจ็คจะเป็นตาดี
เพิ่นย่านคนโมโหจักว่าเต้นเพิ่นอยู่นี่เจมยีเฮ้ยเจ้ามันผู้นายโพดโพโลพิเนียมคักซะ
อหย่าง
ย่านแต่คนโมโหจักว่าของเพิ่น
เอา
มันเป็นเกมบอลเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นเกม
เออเจมยีแล้ว
<laughs> จะเป็นตาดีคักเด้อบอมือนั้นบอลว่าสิบ่ว่าสิฉีดว่าเจมบอลมันเป็นแบบเป็นเจมจริง
อืม
เอาให้ลังเทียกับก็คือความหมายก็คือสามารถกางให้มันก็ได้ สามารถกางให้น้องก็ได้ไง
แหละแหละ
ครับน้องจะได้ไม่เปียกฝน
แหละแหละ
กลัวน้องไม่สบาย
แหละแหละ เห็นคลิปน้องนอนอ้าปากกอวอกอวอไหม
น้องง่วงนอนบอพี่แจ็คนอนเบิดมือหรือเนี่ยนะ
เอา
อุ้ย
คือหัวนอนเบิดมือนอนน้ำกันหรือเปล่าว้ายพี่น้อง ว้ายความจริง
ขี่รถคันเดียวกันนี่
ว้าย ความจริงปรากฏแล้ว มันออกจากปากเขาเองค่ะไม่ได้บอกค่ะ
ก็ขี่รถมาคันเดียวกันไงน้องก็นอนเวลาขับรถไง
เลยคะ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  ก็จะนอนแค่อยู่บนรถเหรอ
ก็ลงไปก็เช่าห้องคนละห้องไง